เนี่ยช่วงนี้เหี้ยจริง
ไม่วันนี้ทั้งวันกูเน็ตดีหมดตลอดเลย
โอเคกูจะไลฟ์แล้วนะปุ๊บ
ไอ้
เออ
ไม่ได้เล่นเกม
มึงจะเล่นเกมอะไร
กูไลฟ์เลยนะ นะก็ สวัสดีด้วยนะครับคุณผู้ชมนะก็ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะก็
เอาดิ
มีอะไรมากนะก็เกมเสียงมึงสะท้อนนะ
มึงจะเล่นเกมอะไรล่ะ
วันกูเน็ตดีหมดตลอดเลยเหี้ย
โอเคกูจะไลฟ์แล้วนะปุ๊บ
ไอ้
เออตอนเหี้ย
เสียงมันโอเคไม่มีอะไรนะก็
ก็ ได้ยินทั้งมึงได้ยินทั้งในที่มา ไลฟ์อยู่แล้วมึงได้ยินทั้งในกาลีน่าไอ้ดอกเห็ด
I'm sorry เจอจี้หัวนม
เดี๋ยวกูตบตีน
ก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้ live stream ครั้งแรกในชีวิต
ถามหน่อยมีใครเขาอยากดู
ไม่น่าจะมีนะ
คนดูมีอย่าง
ไม่มีนี่กูดูเองเห็นไหม นะจะไลฟ์แล้ว
โอ้ยดอกเห็ด
ทำไมอ่ะ
แย่แย่แย่ ไหนไว้เหี้ยไม่เห็นมีให้ดูเลย
ก็ลองไปกดดูได้แต่ไม่รู้ว่าจะแหลกหรือเปล่าลองครั้งแรกนะลูก โปรแกรมก็เปิดไปเยอะแยะงุนงานงุนงิง มันโอเคไม่มีอะไรนะก็
ได้ยินทั้งมึงได้ยินทั้งในที่มา ไลฟ์อยู่แล้วมึงได้ยินทั้งในกาลีน่าไอ้ดอกเห็ด
อันนี้มึงเปิดอะไรเกม
เออกูเปิดเอง
เสียงมันสะท้อนออกมาไลฟ์เลยดีมาก
ไอสัตว์กูเปิด iPad
โอ้โหเจ็ดแฟม ก็ live streaming
Hey guys
FPS ไม่สูงนะแต่ก็โอเค ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้นะ
กูว่าถ้า live stream มึงคนครั้งหน้ามึงน่าจะให้แบบเป็นหน้าที่ของกูอะไรเงี้ย
เย่กูอยากไลฟ์ stream อ่ะ มาเกมมาเราจะมาดูกันทำ Photoshop กันนะฮะ งาน Photoshop
มีใครเขาอยากไหลถามหน่อยมีใครเขาอยากไหลไปกับมึงวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มาดูงาน Photoshop เด็ก2
ไม่
ขวบของกูเดี๋ยว
ถูเหี้ยแป๊บนึงเดี๋ยว เน็ตกูยังเหี้ยงานตุ่มกูยังไม่เสร็จเลย
ก็ดีแล้วไง
แป๊บนึงกูขอไอ้นี่อีกรอบ กูขอปิดเน็ตแป๊บนึง
งานกูยัง เหลืออีกบาร์
เออรอแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เหนื่อยใจ นี่ครับตอนนี้ก็ไหล stream ตามน้ำไปนะครับเรื่อยๆบอต้องเถิกบอต้องเถิก Monitor Capture นะก็ Image นี่มันจะเป็นจังใดครับ เราจะมาดูกันนะครับ ไม่ดูดีกว่า ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ เล่นยังไงวะ อุ๊ย เข้าเข้าออกออกนะสวัสดี
ก็คือ ทำไมเน็ตต้องเฮี้ยตอนที่กูจะทำงานตุ่ม
กูก็ไม่รู้หรอก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เข้าออกออกนะสวัสดี
คือมันเปิดเฟซไม่ได้เลย
เย้กูไหล stream มา4 นาทีแล้วจอด
กูขอเดี๋ยวมากูขอทั้งรีทั้งเครื่องเลยทั้งเน็ตเลยเฮีย
ใบ
เดี๋ยวมาเนี่ย
ทะเบียนพออยู่พี่อะไรเนี่ย รู้หรอ
เปิดเฟซไม่ได้เลย
มอนิเตอร์กูไหล stream มา4 นาทีแล้วจอด ทำไงดีวะเนี่ย
เปิดเฟซไม่ได้เลย
มอนิเตอร์กูไหล stream มา4 นาทีแล้วจอด ห้องตั้งใดดีนะลูกนะ ทำไงดีวะเนี่ย
เปิดเฟซไม่ได้เลย
นี่มึงเปิด live stream บนไหนเนี่ยลูก iPad เหรอ เอ้านี่กูคุยกับลม Oh my god วันนี้เจอ capture อย่างเดียว
กู live stream มากี่นาทีแล้ว
ห้องตั้งใดดีนะลูกนะ iPad เหรอ นี่ it go นะเราจะไม่ฟังไปยุ่งเกี่ยว ข้องเกี่ยวอะไรกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง everything เบื่องานที่สุด ให้นะครับก็แมม มันเป็นงานที่โรงเรียนนะก็ มา TEST เฉยๆนะก็ไม่ได้มี อะไรมวกครั้งแรกด้วย มึน หน้ามึนมากง่วงเที่ยงคืน พรุ่งนี้ไปรอไปโรงเรียน ชีวิตน่าเศร้า เหยียดงาม ไม่ต้องมานั่ง position เอง อาจจะเลื่อนช้าไปนิด แม่ง เหนื่อย เหนื่อยกับเมาส์ ที่มันจะเร็วไปไหนก็ไม่รู้ มีงานเยอะแยะนะฮะก็ วันนี้ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่า งานเยอะมาก ไม่ใช่งานอย่างนี้นะก็อย่าหาว่าเป็นงานปัญญาอ่อนนะ เนี่ยเป็นงานที่ ต้องใช้สมองและความคิด อย่าง 500% เลยทีเดียว เพิ่มดีไป เมาเร็วขึ้นทันตาเห็น
คุย
เย้เมื่อกี้กูนั่งคุยคนเดียวแหละ
ใช่กูนั่งดูมึงอยู่ไอ้สัตว์
นั่งพูดคนเดียวนึกว่าคุยกับใครเฮียคุยกับ stream โอ้ my god ประสบการณ์แปลกใหม่ในชีวิต
กูไปเมนด้วยแหละ
มีอะไรเยอะ มีเมนด้วยเย้ตบมือ
งานมึงกับงานกูนี่กูว่างานกูยากกว่าเยอะ เธอจับมือฉันไว้เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ในดินแดนไปดินแดน ที่ห่างไกล ปะวะ
ไปไหนอ่ะ
ที่ห่างไกล
ไปไหนล่ะ
ตุรกี
ตุรกี มีมาองมาไอด้วย
I love you
กูไม่รู้กูขี้เกียจทำมากเลยงานอ่ะ
เธอทำให้ฉันรู้ ว่ารักจริงๆมันคืออะไร
คืออะไรวะ
ก็รู้ไม่รู้ไง
เอ้าไอ้สัส
ใจฉันสั่นแบบนี้
แบบไหน
สั่น แบบนี้
แบบไหนล่ะ
เหมือนไข่สั่นอะ
โอ้โหอย่างนั้นเอง
ใจกัน
ถ้าจะเล่นมุกนี้เล่นไกลๆตีนกูเลยนะ
เธอทำให้ฉัน รู้ คืออะไรไม่ ก็รู้ กูว่ามึงให้เขามันให้คนที่มึง stream ให้ดูอยู่เนี่ย มึงว่ามึงให้เขามันดูงานที่กูทำมึงจะดูดีกว่าเยอะ
งานเอาจะน่ารัก <laughs> งานกู
สั่นแบบ
น่ารัก
นี้สั่นแบบนี้
เหมาะสำหรับเด็ก 500 ปีขึ้นไป
พบเธอทำ อย่าทิ้งกันไปได้ไหมเธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว
ไม่ได้ ต้องไหวดิ
โลกมันแตกสลายนี่คือใจไม่เหลือเธอ
เมายาวะลูกโคตรเมายาของจริง
กูเล่นเหี้ย คนที่รักที่สุด
ที่รักที่
คนที่รักเสมอ ชีวิตที่เห็น เมื่อไรก็เป็นของเธอ ไอแป๊บ ก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
มึงมาโค ไอสัตว์เปลี่ยนเพลงแบบดิจิตอลมาก
ทางใดฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา
เป็นไรลูก
จากวันนั้น ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่เรา ได้จากกัน เหตุผลนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่
เน็ตเริ่มเฮียเน็ตเริ่มเฮีย
กูก็เฮีย ได้มองตา ตาเดิมๆคู่นั้นอบอุ่นเหลือเกิน
คันกระบาลแบบ เฮ้ยเกมเอาลิงก์ไปแปะดิไปแปะที่อื่น
เธอ
นะ
คิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล
เรามา live stream เกมอะไรดี
เมื่อเวลาพาเราให้ไกลแกวิธีทำงานตุ่ม
ดอนสตาร์เปล่า
ทำงานตุ่มให้รอดเนี่ย รู้บ้างไหม
เกมพูดอะไรระวังนะเว้ย
ทุกอย่างยังคงหวั่น
นี่มัน live stream เลยนะเว้ย
ไหว
มันคือ live stream เลยเว้ย
คิดว่าตุ่มจะมาดูรายการแล้วแหละ
นั่นนั่นนั่นศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย
เน็ตอะไร
นับภาษาอะไรกวดไอ้สัส หัวใจ
เน็ต กรูด
ชีวิต ฉันมีใช้ครั้งเดียว ก็รู้ ว่า
เยสมีคนหนึ่ง watching อยู่เว้ย
จึง ถูกกำหนดไว้ อยู่เพื่อรักเธอ นี่ดำดำดำมึงมาหน้ากาลีเอ้ยหน้ากาลีน่าก่อนเว้ย แล้วมึงให้เขามาดูงานที่กูทำกับงานที่มึงทำเนี่ย
ก็มึงงานคนละงานกับกูอ่ะกูงานภาษาไทยอ่ะ
มึงดูมึงให้เขาดูดิ
จ้ะ มึงงานคอมไอ้สัส กูต้องสร้างการ์ตูนให้เด็กอ่านนะเว้ย อนาคตของชาตินะเว้ย
เธอจะใช่หรือเธอจะทิ้งก็ตามแต่ใจของเธอ รักที่ฉันให้ไป
กูว่าอาจจะต้องเปลี่ยน intro
ว่าคนที่ดูอยู่เขาคงจะออกไปแล้ว ดีดีดี
ใช่เลย ดีดีมาก
ตามสบาย Whoa, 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 come down, man, come down. No, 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 yeah. Fuck you.
ได้แค่ไหน
ดำ ดำมึงดูความสวยงามของมัน
ใครทำ
หยุด นะกูทำตรงแค่ตรงนี้ฟืบถึงตรงนี้แล้วพี่กูทำต่อตรงนี้
โอ้ยกูว่าละ
ไอสัตว์มึงดูกูทำถึงตรงไหนนี่ตรงส่วนนี้กูทำหมดเลย
กูไม่เชื่อ
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยกูทำ นี่กูทำกูทำกูทำพี่เอ้ยนี่กูทำ
อะไร
เนี่ยตรงตึกนี้กูทำตรงส่วนตรงนี้กูทำแล้วพี่กูต่อตรงนี้กับแค่ตรงพวกสวน
จ้ะ
ดำจะใช้หรือดำจะทิ้งก็ตามแต่ใจของดำ
กูอยากจะทิ้งมากเลยแล้วเนี่ย
หลักที่ดำให้ไป
กูให้อะไรไป
โอ้ทั้งหัวใจของมึงเลย
เรื่องมันเศร้า
ชักว่าวนะครับ
ใจเย็น
เชิญใช้ตามสบา
เย้
ย
สวยงาม กูไม่ทำก็ได้หรือทำดีวะ
วิตายหาตกใจหมดเลย
ปวดหัววะงานเหี้ยเนี่ย มันไม่ยากนะแต่มันปวดหัว
Shut the fuck up.
ดูดิดูมันทำกับกู
มันไม่ make sense เว้ย
ไม่ห่วงคนลงสีเลยแสด
ชีวิต ดำมีใช้ครั้งเดียว
กูขี้เกียจทำ จัด
Hey, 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 my friend, come on, guy, come, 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 shot.
ฮะ
Alright, alright.
เอาอะไร
มีคนไลค์มึงคนหนึ่งเลยนะ
มึงสินะ
Yeah.
<laughs> กูว่าละ
ทำไมถึงเป็นคนที่รู้ดีและแสนรู้อย่างนี้ล่ะ
ใจเย็นก็เรียกว่าฉลาดลูก
กูไม่เคยคิดเลยเนี่ยว่ามึงจะเป็นคนที่โง่เอ้ยฉลาดขนาดนี้ ชีวิต ดำไม่เคยครั้งเดียวเดี๋ยวมาแป๊บนึงกูไปเอาโน้ตบุ๊กแป๊บ
จะเอามาทำพรึ
ฮะงานกูทำไม่ทันนะกูต้องใช้ทั้งคอมแล้วกูต้องใช้โน้ตบุ๊กด้วย
Live now เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ live stream เสียงนี้ดังพรื้ดังพรื้ กูไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยเนี่ย ด้วยความหน้ามึนทั้งหมดที่มี กู อยากจะทำนะ แต่ เอ๊ะเสียสีฟ้าด้วย สีฟ้าซะด้วย ฟ้าหรือเขียว หรือกูตาบอด ยังดีนะแก้ได้ แก้ไม่ได้นี่มียุ่ง
เฮ้ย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  นั่นแหละเพื่อน
เกมมึงเมายาอะไรมาเนี่ยไทลินงไทลินอนอะไรเงี้ย
แชมป์แชมป์แชมป์
กูตัดเส้นก็ได้ แล้วก็ต้องเอาดินสอ สีดำ
ไม่รู้เพื่อนกูก็แค่คิดว่ามันไม่ make sense เท่านั้นแหละ
แยกกระแดะใช้ภาษาอังกฤษสิลูก
อืมกูไม่ได้กระแดะกูพูดเลย
ไอยอง
อย่ามาเถียงกู
อะไร
กูอะโง่ภาษาอังกฤษกูมึงอย่าเถียงกู
โธ
ได้โปรดได้โปรดอย่าเถียงคนโง่
่ เราเข้าใจนาย
please
นายไม่ผิดหรอกเกมนายไม่ผิด แก๊สโซคอนะฮะ
เออ มึงให้กูผิดกูก็ไม่มีวันผิดอยู่แล้วกูไม่ยอมรับผิด
อย่างนี้แถวบ้านกูเรียกว่าหน้าด้านเมื่อกี้
เออก็กูด้านไงมึงเป็นพี่กูได้ไงเนี่ยมึงไม่รู้นิสัยกู
กูรู้แต่กูไม่ค่อยอยากจะยอมรับเท่าไหร่
กูด้านกูด้านกว่าใครหลายหลายคน
ออกอะไรมาเนี่ยทอนเมล
ไอสัตว์มันมาสะท้อน
อันละโทษโทษ อีกำใบ โอ้ย
อย่างกูอะ ของกูเนี่ยมันต้องเกิดใหม่ได้ด้วย
การเดียนเลยไม่สัตว์
เจีย เนียเดี๋ยว
อะไรนะเงียน
เนี่ย เงียเนี่ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ข้าว่าเรื่อง
อยากจะพาเธอไปอืมอืมอ่าอ่า
นี้มันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแน่ๆ
กูว่ามันต้องใช่ มันต้องใช่เพื่อน
ใช่เพื่อน
เพื่อนใจเย็น
กูไม่เย็นกับมึงก็ได้
ๆแล้วเพื่อนก็ไปกินหญ้าเพื่อน
ยาเฮียอะไร
สมุนไพรใบห้าแฉกเสรีกัญชา รุ่งอรุณแห่งความหวัง ชีวิตที่ทุกวันนี้เมืองไทยจะได้เป็นเมืองสยามเมืองยิ้มอีกรอบหนึ่ง
โอ้สมองมึงก็คิดได้แต่เรื่องดีๆนะเกมเนาะ
ก็กูเป็นคน
มีคนอะไรนะ อ้าวหายเว้ย
กูเป็นคนดี
กูขออะไรบางอย่างนะ
What
อ๋อเปล่า ปิดโหมดเพลงแล้วไม่ยังกระตุกอีกนะเนี่ย นี่กูขึ้นเลย
ช้าง มึงควายอย่างเงี้ยนะ
บอกเลยนี่บอกเลยนะ
แป๊บนึงรอแป๊บ
ขึ้นเลยอ่ะ เกมได้หายไปแล้วนะครับคุณผู้ชม อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่งั้นนะ เบื่อเบื่อจริง เบื่อจริงอะไรจังอ่ะ I'm for following the map of
กูอยากให้มึงเห็นสภาพโต๊ะคอมกูตอนนี้มากเลยนะ
you กูไม่อยากเห็นว่ะโทษที
กูอยากให้มึงเห็นอีดอกเห็ด
ดอกเห็ดนี้จะเป็นเหมือนเห็ดทีโมใช่ไหม
ทำไมดำถึงทำตัวเฮียนัก
ฮะ อยู่เฉยๆกูก็โดนด่าเว้ย เออดีเว้ย
ก็มึงมันเฮีย
เอ้า
มึงมันคนละยำ
วันนั้นเว้ยเกม
วันนั้นอะไรเพื่อน
กูบอกให้แฟนกูออกไปซื้อค้าออกไปซื้อยำเว้ย
มึงไม่มีแฟน
มึงไม่เล่นกับกูเลยนะ
<laughs> อ่าเล่น
เจ็บ
เล่นมาเล่นมา
พอกลับมา กูแค่บอกประโยคเดียวไปอ่ะถึงก็เลิกกับกูเลยอ่ะ
อืม
กูก็บอกกับแฟนกูไปว่าเธอนี่มันคนละยำเลยเนี่ย อยู่ๆก็โกรธอะไรกูไม่รู้อ่ะแล้วก็หายไปเลย
อืม ก็มึงไม่มีแฟน
เอออีชัด
Calm down, man.
คำดาว
คำกระเด้าดาว
หอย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 
กูจะทำ SketchUp ใน
เจกระเดา
กูจะทำ SketchUp
อ๋อ
ในคอมใหญ่กูแล้วกูจะทำบูอะไรวะลืม
ไอ้ยี่ขี้ว่ะ
อะไรวะ
บู
ไอ้มึงเห็นกูเป็นคนตลกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบดิ้นเลย
ตลกมากเลยอ่ะ
เพื่อนเล่นมึงบะ
น้องเล่น
ไม่ใช่น้องเว้ย
ใช่อ่ะ
อย่าให้กูขึ้นกูน่ะจะตบปะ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 เลย
ตบอะไร
ฮะ
ตบยุง
จะฆ่ามึงทิ้งเลย
หน้ากูเลย งั้นกูก็จะร้องเพลงนี้ให้มึงฟัง Let it go Let it go แม่ง รู้สึกว่าเราจะเมายา
อีดอกทั้ง
live stream ครั้งนี้เรียกการเมายา
นี่ มึงยังจะ live stream อีกมึงยังมีหน้าจะไลฟ์อยู่อีก
เออยังมีหน้าอยู่นะกูไม่ได้เอาหน้าไปไว้ไหน
แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กูเอาอะไรมาวางไว้นี่ดีวะ
เอา following the map for you
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
นะครับก็ คุณผู้ชมครับ ณตอนนี้ก็ลาก่อย ไปดิแก ขี้เกียจไลค์บาย